หา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้นัดไว้ทำไมไม่มา
โอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยวิ่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยคอยคอยคอยเฝ้าคอยอยู่หลายเวลา ลูกเสือเขาไม่มาพี่ยายังเศร้าเสียใจ คอยฟ้าคอยฝนพี่ก็ยังทนคอยอยู่ได้คอยลูกเสือไทยเมื่อไรเนาะจึงจะมา คอยคอยคอยเฝ้าคอยอยู่หลายเวลา เสือเขาไม่มาพี่ยายังเศร้าเสียใจ คอยฟ้าคอยฝนพี่ก็ยังทนคอยอยู่ได้ แต่คอยลูกเสือไทยเมื่อไรเนาะจึงจะมา วันนี้รื่นเริงสำราญสันอุรา เมื่อเราได้มา มาอยู่ค่ายพักแรมเราร้องเรารำยามเมื่อมาพักแรมสบายค่ายคืนจันแจมพักแรมสุขสันต์อุราพักแรมสุขสันต์อุรา วันนี้รื่นเริงสำราญสุขสันต์อุรา เมื่อเราได้มา มาอยู่ค่ายพักแรมเราร้องเรารำยามเมื่อมาพักแรมสบายค่ายคืนจันแจมพักแรมสุขสันต์อุราพักแรมสุขสันต์อุรา มีคนทั่วไปอยู่แห่งใดสุขสนุกทุกเวลา มาเถิดเรามาช้าอยู่ใหญ่ ลูกเสือไทยมาเร็วไวก้าวเดินไปที่หมายข้างหน้า มาเถิดเรามาช้าอยู่ใหญ่ ลูกเสือไทยมาเร็วไวก้าวเดินไปที่หมายข้างหน้า พวกเรารวมรักกันไว้เรามอบจิตใจเป็นอันเดียวกัน หนักเบาเราไม่สำคัญเราต้องฝ่าฟันให้ตลอดไปมันคงและส่งเสริมไว้ช่วงใช้ชาติเป็นสำคัญรวมใจอย่าได้แปรผันทุกคืนวันอย่าลืมสัญญา ลูกเสือไทยลูกเสือไทยลูกเสือไทยทำทุกอย่างดังคำสัญญาพวกเราร่วมรักกันไว้เรามอบจิตใจเป็นอันเดียวกันหนักเบาเราไม่สำคัญเราต้องฝ่าฟันให้ตลอดไปมันคงและส่งเสริมไว้ช่วงใช้ชาติเป็นสำคัญรวมใจอย่าได้แปรผันทุกคืนวันอย่าลืมสัญญา ลูกเสือไทยลูกเสือไทยลูกเสือไทยทำทุกอย่างดังคำสัญญา
โอเค
สุขอุราเมื่อเรามาพบหน้ากัน
คืนวันนี้มีสุข
ปลดเครื่องทุกข์รับความสำราญเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟ
เหนืออีสานกลางใต้ในรูปขวานล้วนลูกหลานเลือดไทยใช่ใครอื่น สืบเลือดเนื้อเชื้อไขไทยกลมกลืน สุขผืนแผ่นดินถิ่นไทยครอง มีกษัตริย์พระองค์ใดที่ไหนบ้าง ทรงเหนื่อยหนักเสียทุกทางเหมือนอย่างท่านถวายแล้วความเข้าใจได้ทรงทัน ทวยราชนั้นรับพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล
ช่วยกันร้องดังๆครับ
มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราชขัตติยะ ภูวนายดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราชขัตติยะ ภูวนาย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลาเป็นบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดีมหาราชินี
ชิโอ ชิโอ ชิโอเหนือสุดเหนือใต้สุดใต้ไม่ใกล้ชิดแต่ดวงจิตเราชิดใกล้ไม่ใต้เหนือ อยู่บนหนอีสานไม่หว่านเครือไม่แบ่งเหนือแบ่งใต้เพราะเราไทยด้วยกันรักกันไว้เถิด
เราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกันเชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดตายของไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย และทองเหมือนทองของแม่
เมื่อทองของแม่
เกิดถิ่นเดียวกัน
แท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
เดียวกันใช่ไหม ยามฉันมองตาคุณอบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิด
เราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิด
ชาติไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน
ก็ไทยด้วยกัน
เชื้อสายประเพ
เชื้อสายประเพ ณี
ณีไม่มีกีดกัน
ไม่มีกีดกัน
เกิดตายของไทยนั้นพวงชนทุกคนคือไทย
เกิดตายของไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เดือดดาได้ได้นารวมทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนประชาชนให้ไว้ แล้วลูกหลานไทยต้องร่วมใจรักษาให้มั่น
รักกันไว้เถิ
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดภาคไหนไหน
ดเราเกิดร่วม เกิดชาติไหนไหนก็ไทยด้วยกัน
ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน
ไม่มีกีดกัน
เกิดตายของไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทยและของโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส ใครคิดมังอาจดินดินทององไทย เราพร้อมที่ใจฟังถิ่นไทยและองค์ราชัน รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดตายของไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ครับนั่งครับผมนั่งนั่งนั่งกระบวนแห่มาเลยหมู่บริการออกมาเลย
แสดงความดีใจแสดงความดีใจทุบอกด้วยทุบอก
บอกว่าเจ็บมันบอก
อ๋อมันไม่เข้าใจมันไม่เข้าใจ
บอกว่าไม่ไม่รู้เรื่อง
มันมันมาจากศูนย์ไม่เข้าใจ
โซโดซัมบารู
มาโล โซโลมาจิกา
มาจิกา
โซโลเซมมาโล โซโลมาจิกา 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 จิกอ้าว รัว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 ปองรัว เมื่อไปถึง ทิศตะวันออก
ทิศตะวันออก
มันจะ ไม่ไม่ทักทายกันก่อนเหรอ ซ้อมมายังไงกูคนภาคงง
แสดงโดยนายบิวครับซูลูซัมบาลู
ซูลูมาชิกา ซูลูซัมบาลู ซูลูมาชิกา
ว่าแล้วก็ไปยังทิศใต้
อ่า
ไปที่สมชาย
แสดงโดยสมชาย
สีแดงกองคอไม่ปรบมือเลยไม่กรี๊ดเลยนะ
เออ
อ้าวซูลูซัมบาลู
ระวังไฟด้วยนะครับ
ซูลูมาจิกา
ซูลูระวังไฟด้วยนะครับ
ซูลูซัมบาลู ซูลูมาจิกา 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 ชิคกิกับ
โซโลมาจิกา
แสดงโดยนายมีขนรอบตัวครับอันนี้หนามรอบตัวนายเม่นครับ อ้าวทำไมปรบมือให้เลยนะ
โซโลแซมมาโล
สีใครอ่ะ
โซโลมาจิกาโซโลแซมมาโล โซโลมาจิกาโซโลมาจิกา ไม่ต้องมาใกล้ประธานมาก
ครับแล้วก็มายังทิศเหนือเลยทิศประธานนะครับแสดงโดย
อ่ะ อ่ะ ดำมาก
คนตัวดำแต่ชื่อแดงครับ เอาใครเป็นเพื่อนแดงปรบมือหน่อยว้าว เอาว่าไงหัวหน้าเผ่าไปยืนประจำที่เร็ว
โซโลแซมมาโล
ไป
โซโลมาจิกา
เอาหันกลับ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 เข้าวง
เอาหันกลับไปที่กองไฟ และแล้วก็เดินเข้าไปทีละก้าว อีกหนึ่งก้าว เร็วเร็วมันจะหมดแล้ว
ต้องตุ้ม ตุ้มตุ้มก้าวลงไปแล้วตั้ง
พาดไว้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 เออ
ตั้งกองไฟ บอกให้ตั้งข้างบนตั้งขึ้นตั้งขึ้น
เออ ยกขึ้นยกขึ้นตั้งเออ
เออยกขึ้นแล้วตั้งขึ้นตรงตรงเอ
เออเออ
อเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจแล้ว
เอาเข้าใจนะ แล้วก็ดีใจออกหน้าออกตา เราอยู่ใต้ฟ้าไม่ต้องกลัวฝน เราไม่ใช่น้ำตาล
และแล้วหัวหน้าเผ่า
เราไม่ละลายก็พาลูกเผ่ากลับ
ลูกเผ่ากลับที
แอฟริกา
่
ซึ่ง เอาเคารพประธานก่อนมาเออเต้นมาเคารพ
มาเคารพประธานเต้นมาเคารพประธาน
โซลูเซมาโล โซลูมาจิกาโซลูเซมาโล
เร็วเร็วเร็ว
โซลูมาจิกา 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 ติจิเกสกะเล โซลูมาจิกา อีมาซัมมาโล โซลูมาจิกาโซลูเซมาโล โซ
เคารพประธาน เรียบร้อยแล้ว
ประธานต้องทิพย์
เอ้าเรียบร้อยแล้วหันหน้าไปทางนู้น เอ้ากล้องจะกล้องจะกล้องนั่งลงครับนั่งลงนั่งลงเอ้าถ่ายรูปสักนิดหนึ่ง เร็วครับเร็วครับเวลา เดี๋ยวครับ
นายโอ้นายหน่อยเอ้ยเออ เออ เออ ลำกันไปเฉยให้สนุกเอ้าแห่กันไปลำกันไปเฉยให้สนุกเราลูกเสือไม่มีทุกข์ มีแต่สุขใจเอ้ยเอ้ยโอ้ละนายโอ้ละนายหน่อยเอ้ยเออ เออ เออ แห่มาลัยเธอเอ้ยให้ประธานและจัดแจงแห่มาลัยเอ้ยให้ประธานเราหมู่บริการสำราญใจเอ้ยเอ้ยโอละนายโอละนายหน่อยเอ้ยเออ เออ
พวงมาลัยพวงนี้ จากดวงใจ
เอาพวงมาลัยพวงนี้เธอเอ้ยจากดวงใจ
นำมาลีมาลอยเป็นมาลายเอ้ย
เอ้ยโอละนายโอละนายหน่อยเอ้ยเออ เออ เออ
ตามกันไปเอ้ย
ให้สนุกเอาแห่กันไปตามกันไปเธอเอ้ยให้สนุกเราลูกเสือไม่มีทุกข์ มีแต่สุขใจเอ้ยเอ้ยโอละนายโอละนายหน่อยเอ้ยเออ เออ เออ
พวงมาลัยจะลอยไปของใครกันแน่
พวงมาลัยจะลอยไปของใครกันแน่ รักใครชอบใครจึงแท้เอาให้แน่สักรายอย่ามาลอยตามลมไม่ก็ดมดมที่กินหอมนะนายอย่ามาลอยตามลมไม่ก็ดมดมที่กินหอมนะนายอยากได้เจ้าจะอายก็ไม่อยากดมแต่จะดมยิ่งไปอยากเป็นหงส์เอออยากเป็นดาวเลือดลอยวิไลอยากเป็นหงส์เอออยากเป็นดาวเลือดลอยวิไล ใจ นี้มาอยู่ใจเอ้ยโอละนายโอละนายหน่อยเอ้ยเออ เออ
ขยับเข้ามาใกล้ๆครับฟันมีฟันพวกรถขึ้นมาใกล้ๆครับ อ้าวขบวนแห่ขึ้นมาใกล้ๆครับขึ้นมาใกล้ๆครับ นำมาลัยมอบ อีกพวงหนึ่งทางนี้เนี่ยฮะเออ ให้ท่านประธานเอ้ยโอละนายโอละนายโอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ยะเดี๋ยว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  โอ้ยไอ้หนูนี่เลือดมันสู้เลือดมันแรงเลือดมันแรง ไม่ทันไรหรอกฟ้ามือประธานเลยแม่เจ้าเอ้ย ทำไมจะลำวงเนี่ยล่ะ ใครบอกว่ามีลำวงเลย ขาแดนด้วยป่ะ อ้าวโอเคครับอย่างนั้นก็แต่มีกติกานะ ข้างหลังรู้สึกว่าจะมีพวงมาลัยมาถ้าจะให้พี่น้องลูกเสือรุ่นพี่ก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมมาส่งท่านด้วยนะเวลาหมดรอบแล้วก็มาส่งท่านด้วยนะครับ ทางนู้นทางนู้นทางนู้นคุณคุณน้องคุณน้องคุณหนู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 ลูกเสือชาวบ้านด้านหลังนู้นนะฮะด้านหลังนั่นน่ะอ่า เอา ใครที่เตรียมอะไรมาก็พี่น้องลูกเสือชาวบ้านด้านหลังนะครับ อ้าว แจมาเนี่ยผู้ช่วยผู้ช่วยด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นี่ด้านหลังเนี่ยเอาเริ่มเลยครับ อ้าวพวงมาลัยเลยครับ
หวานหวานหวานสุขสำราญในวงฟ้อนรำถ้าเธอไม่ยิ้มฉันไม่อยากรำเธอไม่ยิ้มฉันไม่อยากรำจะให้ฉันรำก็ต้องทำหน้าหวาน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 สุขสำราญในวงฟ้อนรำถ้าเธอไม่ยิ้มฉันไม่อยากรำเธอไม่ยิ้มฉันไม่อยากรำจะให้ฉันรำก็ต้องทำหน้าหวานอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนจิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยังเป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้ที่เป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า
พี่น้องลูกเสือสีแดงครับสีแดงกอตามเลยครับ
ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวราน
ตามไปเลยครับ
เผาพลานและการวอดวาย
สีเหลืองตามเลยครับ
ฉันหลับมองแล้วเศร้าใจอนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยจงมัน สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าเราชาติไทย อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนจิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยั ง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้ที่เป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้าถูกกระสึกลุกลาน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานข้าศึกเผาผลาญและคลานวอดวาย เราชนชั้นหลังมองแล้วเศร้าใจอนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยจงมัน สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย
บางละจันและจำให้มันละพี่น้องชาติไทย
จำให้มั่นพี่น้องชาติไทย
เกียรติประวัติ
เกียรติประวัติศาสตร์ไว้แด่ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ชีวิตยังมุทิศชาติอับปางเลือดไทยต้องมาไหลหลังพาทั่วพื้นแผ่นดินทอง
ไทยคงเป็นไทยมีใจจะเป็นเฉล
ไทยคุยไทยมิใช่จะเป็นเฉล
ย
ยไทยไม่เคยถอยลงชนชาติศัตรูบางระจันเสียสิ้นอาวุธจะสู้สองกับฟันฟันศัตรูสู้จนที่ตนมาลาย
สีชมพูตามเลยนะครับสีชมพูตามเลย
ตัวตายดีกว่าชาติตายเพียงเลือดอย่างสุดท้ายคอยไทยคงอยู่
ดีกว่าชาติตา ย เพียงเลือดอย่างสุดท้ายขอให้ไทยคง
แดนทองของไทยไม่ใช่ศัตรูแม้ใครลุกรานต้องสู้เพื่อกู้และถิ่นไทยงาม ลูกชาวนาอยุธยาบ้านเกิดเมืองนอนตื่นแต่เช้าแดดอ่อนฉันหาคอนกันใจไปทุ่งไม้จากกระดุงบำรุงเศรษฐกิจของไทยแดดกล้าลมแรงสายฝนกระหน่ำทนไป ชาวนาภูมิใจข้าวไทยดีเด่นเหนื่อยยากลำเค็ญใครไม่เห็นใจเราโอระเฮโอระเฮ
กินแล้วกลุ่มกินแล้วกลุ่มกลุ่มใจกลุ่มใจกลุ่มใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สีแดงกองกอลูกหนูคนนั้นเจ็บเอวอยู่หรือเปล่า หัวเข่าหายแล้วใช่ไหม <laughs> หายแล้ว ต่อไปนี้ให้พร้อมพร้อมกันเลยนะนะทั้งหกสีแล้วเอาให้มันที่สุดเลยนะเอากินแล้วกลุ่มกินแล้วกลุ่มกินแล้วกลุ่มกลุ่มใจกลุ่มใจกลุ่มใจกินแล้วกลุ่มกินแล้วกลุ่มกินแล้วกลุ่มกลุ่มใจกลุ่มใจกลุ่มใจเอาละนั่งลง แสดง
ไปใส่เอวแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวกำมัดไว้ใส่เอวแรงแรงกำมัดไว้ใส่เอวแรงแรงยื่นแขนทั้งสองออกไปจับหัวไว้ใส่เอวแรงแรงยื่นแขนทั้งสองออกไปจับหัวไว้ใส่เอวแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวจับหัวไว้ใส่เอวแรง แรงจับหัวไว้ใส่เอวแรงแรง
อ่าแสดงว่าต้องสนุกแน่เลยคืนนี้จะสนุกหรือไม่สนุก ชุดไหนจะมีแต่วัยรุ่นส่วนกองเชียร์มีแต่วัยรุ่นเดินกับคุณคุณคุณนอนเข้ามาโอ้ลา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  ตะละบุมบุมบุมแม่เนื้อนุ่มบัวบานตะละบุมบุมบุมแม่เนื้อนุ่มบัวบานพี่นอนละเมอและคิดถึงเธอมานาน
เธอมานานพี่คอยคำนึงคิดถึงเธอมานานโอ้แม่ตะวันจะปล่อยพี่งวยง
พี่นอนละเมอคิดถึงเธอมานาน โอ้แม่ตาว่าจะปล่อยให้พี่งวยงง
ง
เจ้าดอกเอ้ย
เอ๋ยเอ๋ย
เจ้าดอก
ดอกอะไรวะ
ฟักแฟง
ฟักแฟงยาว
ขอเชิญหมู่
อ้าว
สีแดงกองกอ
โอ้ดีใจมาก
นั่งดูชมพูกองขอแสดงเลย
สองออกไปกำมัดไว้ใส่เอวแรงแรง
ยืน
ยืนแขนทั้งสองออกไปกำมัดไว้ใส่เอวแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวกำมัดไว้ใส่เอวแรงแรงกำมัดไว้ใส่เอวแรงแรง
อ้าวนั่งลง ชมพูก็
อยากจะมีบุตรสักคนเอาไว้
โอ้สุดยอดพี่
อายุมันก็มากเกินไปแล้ว
เออ
แหม ตาก็อายุตั้งเจ็ดสิบหก ยายก็อายุ หกสิบเจ็ด
หก ห้า
เผื่อเอาไว้ตอนแก่ก็ไม่ได้ เอาอย่างนี้ดีกว่ายาย ยายเดี๋ยวเกมไปจับแม่ไก่มานะเออเดี๋ยวตาจะติดไฟเอาเอาไว้เกมจับแม่ไก่มาเดี๋ยวก่อนนะ
เนี่ยกองนี้ตา
ตา ตาไปหาไฟอะตา
โยนเข้ากองนี้ก็ได้ดิตา
โอ้ตานี่แกพร้อมทุกอย่างเลยวะ เชื้อไฟหาเชื้อไฟ
เอายายพูดมั่งยายยายพูดมั่ง ยายพูดมั่งถ้ายายไม่พูดคะแนนจะไม่ได้
ใหญ่รีบพูดเลย เอา
ตายายจะไปจับไม่ไกล
พูด ว้าว
แสดงว่า
ว้าว
แสดงว่าตายังมีไฟ
อ่าแกยังมีไฟอยู่แกยังมีไฟอยู่ <laughs> นี่แม่ไก่เหรอ แม่ไก่หน้าแกงจริงๆเลยกุ๊ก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 แก อีวันแรกปวดเข่า ปวดแขนยกไม่ขึ้น
หายแล้ว
ฝ่ายแม่ไก่ได้ยิน น้ำตาลินหลั่งไหล ท่านจะรีบหนีไป ก็คงต้องตายเปล่าๆคว้าเอาลูกมาซุกอก มาให้แม่กก
มาซุกอก
ก่อนตาย
อ๋อซุกอก ซุกอก
แม่ขอบอกเป็นครั้งสุดท้ายว่าแม่ต้องตายจากเจ้า ขอลูกมาซุบอก ไว้อกก่อนตาย แม่ขอบอกเป็นครั้งสุดท้าย ว่าแม่ต้องตายตอนเช้า อย่าทะเลาะเบาะแวง หรือขัดแย้งเหยียดหยัน จงรู้จักรักกัน อย่าผุนผันสับเพา เจ้าตัวใหญ่สายสวาดอย่าเกลียวกราดน้องๆจงปกครองดูแล ให้เหมือนดังแม่เลี้ยงเจ้า อานิสงส์ใจประเสริฐลูกไก่
เดี๋ยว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  แม่
ชึงตามเสียงกลองบรรเลงชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงป้องปะลงปะลงป้องชึง ชูมือขึ้นแล้วแต่เอวไปมาโยกซ้ายโยกขวาแล้วเราก็มาโป้งชึงย่อตัวแล้วใส่เอวนิดนึงเอ้าย่อตัวแล้วใส่เอวนิดนึงแล้วทำโป้งชึงตามเสียงกลองบรรเลงชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงป้องปะลงปะลงป้องชึง ลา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 ตาลอกตอกแตกตาลอกตอกแตกดุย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 กวางเดินดงเขาเป็นวงพรางพรายกวางเดินดงเขาเป็นวงพรางพรายสีทองลายและระยับจับตาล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 าตาลอกตอกแตกตาลอกตอกแตกดุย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